เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ ChatkaChat Channel นะครับผม วันนี้นะฮะเรามาอยู่ในซีรีส์ไต่แรงค์ประจำวันนะฮะ ใช่แล้วครับผม <laughs> ตกราชันเรียบร้อยนะ ตอนนี้อยู่ที่ Star นะ สอบเลื่อนขั้นขึ้นราชันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ตามนั้นนะครับ พวกราชันนะ แก๊งราชันเขาโหดจริงๆนะ ผมก็ไม่ค่อยถนัดเล่นแบบนั้นเท่าไหร่นะฮะ ก็ฝีมือคงได้เท่านี้นะวนเวียนอยู่ช่วง Star นะฮะ ก็เล่นเหมือนเดิมฮะเอามาถึงก็เจอเลยนะฮะ Scarlet Witch นะฮะ เอากระทืบไปก่อนนะฮะ วันนี้นะเราอยู่ในบทของ Ant Man นะฮะ ซึ่ง Ant Man เนี่ยมีคนเคยขอไว้นะ อย่างที่ผมบอกครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ แล้วดูเหมือนเพื่อนจะบวกใช่ไหม รู้สึกจะเอาใช่ไหมฮะ จะเอาอะพี่ฮักอะฮะ จัดมาเลยฮะ ยอส่วนไป โอ้โห กระทืบไม่โดนนะฮะ เรามาแย่งป่ากันนะฮะ โอเค พี่ฮักเรากันไว้ให้เพื่อนนะฮะ แฟน Mister Fantastic นะกำลังเก็บ creep อยู่น่าจะได้นะฮะเพราะว่า Black Panther เลือดต่ำมากๆนะโอ้อีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียว เราแย่งป่ามาได้นะฮะ ก็ถ้าแย่งแล้วก็กลับเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวจะแยกกันมาเปล่า เอ้ย เฮ้ย โอ้โห จูบิลี่เกือบตายนะฮะ ซัดไปดิโอเคครับ Mister Fantastic เก็บ Black Panther ไปได้นะฮะ เอ้ย ยังไง ยังไง จะได้ตัวที่ 2 เลยหรือเปล่า โอเคครับ last shot ไปนะจากการโจมตีหนักนะฮะ <laughs> เกือบตายเหมือนกันนะฮะ ก็เล่น Ant-Man นะครับผมจะเน้นเป็น skill 2 กับ skill 3นะฮะ แล้วก็ใช้ skill 3 ขยายร่างนะ ในการช่วย กดดันเลนนะ แล้วดูเหมือนพี่ฮักจะเอาวะล่ะหมัดเราหนักอยู่เหมือนกันนะหมัดหนักนะ แต่ง้างช้าแต่มันหนักนะโอ้ยดูเหมือนจะไม่ไหวนะฮะโอ้โหแปลงร่างแปลงร่างแปลงร่าง ถ้ามีโจมตีหนักนี่รู้เรื่องนะฮะตอนนี้เราได้เปรียบเรื่องเลเวลนะฮะเพราะฉะนั้นน่าจะกดดันเขาได้ดีนะฮะ ก็ดูคลิปของผมนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับคุณผู้ชม ถ้าดูเพื่อความเก่งอาจจะต้องดูchannel อื่นนะฮะไม่ได้ไล่นะคุณผู้ชม แต่ว่าผมมีความสามารถในการเล่นประมาณนี้ดูเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานกันนะครับ พี่ฮักเอาแล้ว เราแปลงร่างเป็น เขาเรียกอะไรอะมดตัวเล็กอะแปลงร่างเป็นมดตัวเล็กอะพี่ฮักทุ่มไม่ได้นะฮะ <laughs> ใช้ท่า3นะฮะกดดันเลนไปเรื่อยๆนะฮะเขาส่วนมากนะฮะถ้าใครที่ยังไม่ราชันนะเขาจะไม่ค่อยมายุ่งกับพี่ Ant-Man เท่าไหร่นะเวลาขยายร่างนะฮะแต่พอราชันแล้วนะ <laughs> พออยู่ราชันนี่พอผมเล่น Ant-Man นี่เขาตีผมใหญ่เลยเขาวัดแบบตัวตัวนี่ซึ่งบางทีมันก็สู้ยากนะผมก็สู้ไม่ได้เหมือนกันนะฮะดูเหมือนตอนนี้ทีมเราจะลุกหนักนะฮะเก็บเขาฝั่งเขาไป 3 ตัวนะฮะตอนนี้สกอร์10-4นะพี่ฮักเอายังไงล่ะขยายร่างฮะกระทืบไปแล้วก็ตีธรรมดาตีธรรมดาตีง้างช้าเหลือเกิน เวลาเราขยายร่างนะแล้วท่าหนึ่งนะฮะที่เป็นท่ากระทืบนะฮะเขาก็จะ re cooldown เร็วขึ้นได้ re cooldown เร็วขึ้นนะฮะถ้าเกิดเรา ต่อยธรรมดาโดนฮะ พี่ Black Panther ยังไงกระทืบไปครับ เปิดตบไป เกือบจะกดโจมตีหนักกระทืบไป Scarlet Witch ยังไงต่อ Mister Fantastic ต่อไหมครับต่อไหมครับโอเคครับโจมตีหนักไปเก็บได้ไป 2 ตัวครับผมพี่กู๊ดยังไงเอาต่อไหมเอาต่อไหมแปลงร่างเป็นตัวเล็กโอ้โหลุงนี้เปิด ulti ไล่เลยดีกว่านะฮะโอ้เสียดายนะ เอ้ยมดหัวตัวน้อยกัดแรงอยู่นะฮะจิ้มไปจิ้มไปเรื่อยๆขยายร่างไปกระทืบไปโอ้โหโดนโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเปิด ulti แล้วนะฮะ เมื่อกี้เขาเหวี่ยงเราเข้าป้อมไปนะฮะ โอ้อยากได้อยากได้อยากโดนพูดเลยอยากได้อยากโดนเดี๋ยวอาจพอ ulti เราหมดนะฮะมดฝูงมดก็จะบินกลับมานะเพิ่มเลือดให้เรานะฮะ ยังไงยังไงพี่ฮักวนเข้าวนกวนเข้าไปฮะโอเคเลือดกลับมาแล้วนะฮะ โอ้ยฝั่งนู้นนะเลือดเหลือน้อยๆทั้งนั้นเลยอยากได้อยากโดนกระทืบไปเอ้ยจะตบโอ้ยโดนเวียงโอ้ย อะไรกันครับเนี่ยโอ้ตายเฉย โดนพี่ฮักเหวี่ยงตายเลยนะฮะโอ้โหเมื่อกี้ขนาดตัวเราใหญ่นะยังจะเหวี่ยงเราเจ็บหนักขนาดอีกนะฮะ โอ้โหดูเหมือนมิสเตอร์แฟนตาสติกจะตายตามหรือเปล่าโอ้ตายตามไปนะโอ้ยโอ้ยรางไม่ดีแล้วครับผมนะฮะโอ้โหดูเหมือนเขาจะบวกกันแล้วฮะบวกกันหนักเลยนะฮะโอ้โหปาร์ตี้นี้เรามาทันหรือเปล่าโอ้ดูเหมือนทีมเราจะได้เปรียบแล้วตอนนี้สกอร์ห่างมากๆนะ17-7นะฮะโอ้มาไม่ทันปาร์ตี้นะฮะฝั่งนู้นตายไป3ตัวนะครับผม ขอกล่าวถึงคลิปที่แล้วหน่อยนะฮะก็เป็น Invisible Woman นะฮะก็ skill ที่2ของเธอนะไม่จำเป็นว่าเมื่อเราสร้างสัญลักษณ์ให้กับศัตรูแล้วนะฮะไม่จำเป็นว่าเราต้องตีคนเดียวนะฮะเพื่อนๆตีก็สามารถติด stun ได้นะฮะอันนี้ขอแก้นิดหน่อยนะขอประทานโทษด้วยนะฮะพอดีมีคนบอกไว้ในคอมเมนต์นะฮะ ก็ให้ข้อมูลที่ผิดพลาดไปนะก็ผมไม่อยากให้น้องๆรับข้อมูลที่ผิดพลาดไปนะครับผม พี่ฮักยังไงฮะเราเปิด ulti ไปแล้วฮะถึงเลือดเราจะน้อยเราก็ยังพอบู๊ไหวนะฮะต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ ยิ่งเหล่ามดของเราตีนะเวลาเลือดกลับมายิ่งเยอะนะฮะเอาปะล่ะเวียงเวียง มันง้างช้าเหลือเกินโอเคครับเรามดเราเก็บไปได้นะฮะ โอ้โหตอนนี้นะฮะฝั่งเขานะตายไป4ตัวแล้วนะฮะก็คงเอาป้อมกันยาวๆนะและดูเหมือนว่าป้อมกลางเขาจะแตกแล้วด้วยนะฮะป้อมบนก็แตกตามครับผมดูเหมือนฝั่งนู้นจะยอมแล้วนะฮะโอ้โหเกมเร็วเหลือเกินนะเพียง10 นาทีนะฮะขอเพื่อนๆร่วมทีมนะทำได้ดีมากนะฮะขอเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวไปรอดูเกมต่อไปเลยดีกว่านะฮะดูนะฮะว่าจะได้เล่นมดหรือเปล่าถ้าไม่ได้เล่นมดก็ยังคงไม่อัดนะฮะวันนี้มาเพื่อมดนะ ราชันอีกครั้งหนึ่งฮะโอ้โหไม่อยากกลับมาแรงนี้เลยอ่ะเขาดุเดือดเกิน <laughs> แกมิสเตอร์แฟนตาสติกนะฮะเป็น MVP ไปนะฮะเกมนี้ไปรอชมเกมต่อไปกันเลยครับผมเข้ามาสู่เกมที่2แล้วครับโอ้โห กว่าจะได้เล่น Ant-Man เดี๋ยวโดนแย่งบ้างแหละเดี๋ยวตำแหน่งมันไม่เหมาะสมบ้างแหละเกมนี้นะฮะผมอยู่ที่ราชัน4ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเช่นเคยนะฮะ ในส่วนของแรงราชันนะฮะมาถึงนะฮะเขาจะรวมตัวกันก่อนนะก็บูหรือไม่บูก็ไม่รู้นะฮะก็บางทีก็เป็นฝ่ายตั้งรับนะกันบัมนะฮะส่วนมากผมก็จะมาพุ่มนี้นะฮะพุ่มนี้ก็ดูจุดยุทธศาสตร์นะฮะว่าฝั่งเขาจะมาบุกหรือว่ามาตั้งรับหรือเปล่าแต่มาแบบนี้กระทืบไปก่อนเลยพี่ฮักโอ้โหจับเราเวียงหมัดเราหนักนะโอ้โหเมื่อกี้โดนกันไป3ตัวเลยนะหมัดหนักไหมโอ้โหตีไม่ถึงนะฮะโอ้โห เพื่อนสั่งถอยนะฮะสงสัยจะไม่ได้แย่ง buff กันนะคงไม่ได้เวท buff กันเช่นเคยฮะผมจะใช้ร่างใหญ่ๆของผมนะฮะคอยกดดันเลนเขานะฮะและเคลียร์ creep ในช่วงต้นเกมนะค่อนข้างไวนะฮะพี่ฮักครับยังไงครับซัดกันหมัด2หมัดไหมเอาไหมเอาคนละหมัด2หมัดไหม เนี่ยแบบเนี้ยมา พี่ฮักออกมาดิกระทืบไปในพุ่มเลยโดนเปล่าไม่รู้ โอ้หมดพอดีโอ้พอเราร่างหมดเขาก็มาบู๊เลยนะฮะโอ้ยไหวปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ <laughs> ไม่เอาฮะ <laughs> ดูเหมือนจะไม่ไหวนะครับคุณผู้ชม โอเคฮะดูเหมือนเขาจะมีปาร์ตี้กันตรงกลางนะฮะเราจะได้ปาร์ตี้หรือเปล่านะเปิด ulti ไปนะฮะพี่กัปตันอเมริกาขยายร่างพี่กัปตันอเมริกาโอ้โหไม่ตายนะฮะกดโจมตีหนักไปแล้วแต่ไม่ตายพี่ ไอรอนแมนโอ้โหไม่ถึงนะฮะโอ้โหเสียดายมากเลยนะทั้งสองตัวเลือด low ๆทั้งนั้นเลยนะฮะ นักรบยักษ์ฮะโดนพี่ฮักกลางป่านะเอาบ้าล่ะตอนนี้เราเปิด ulti แล้วฮะเราซัดอย่างเดียวเลยฮะต่อยธรรมดาโอเค cooldown ลดฮะเตรียมกระทืบต่อนะพี่ฮักยังไงเอาเป้าเอาเป้าครับขอตบทีนึงแปลงร่างเป็นตัวเล็กแปลงร่างเป็นนักรบจิ๋วนักรบจิ๋วจิ้วจิ้วจิ้วโอ้โห ulti เราหมดแล้วนะฮะแล้วดูเหมือนจะบวกได้หรือเปล่าซัด Ancient One มาช่วยแล้วโอเคครับผมเก็บพี่ฮักไปได้นะฮะด้วยฝีมือของพี่ Ancient One นะครับผม ดูเหมือนพี่เดือดติงนะจะเข้ามานะฮะเปิดโอ้โหเปิดเข้าไปกลางวงนะเราเปิด ulti นะฮะเข้าไปกลางวงกระตืบโดนใครไหมไม่โดนครับโอ้โหอีโบนี่มาเอาตายนะเพราะกัปตันอเมริกานะโอ้โหเราช่วยเหลืออะไรไม่ได้นะกัปตันอเมริกาเราต้องได้ชีวิตนายคืนโอ้ไม่ได้นะคุณผู้ชมอ้าวฮักมากลางวงนี้เอาไงนะครับคุณคิดว่าไงครับกระทืบไปดิครับโดน Invisible Woman นะฮะ Invisible Woman ulti ไปแล้วนะเราตบไปดิโอกระทืบต่อนะครับผม ตบอีกทีนึงเยี่ยมครับผมฟังเราเก็บไปได้3ตัวนะแลกกับชีวิตพี่อีโบนี่มาที่เราช่วยไว้ไม่ได้นะเอาละฝั่งเราก็รวมตัวเอาเซอร์เทอร์นะฮะโอ้โห เพียง8นาทีนะมาเอาเซอร์เทอร์กันแล้วก็เกมไวจัดๆนะฮะและตอนนี้เราได้เปรียบด้วยสกอร์นำมา5แต้มนะครับแถมได้ป้อมนะฮะโอ้โหป้อมแรกทั้ง3ทางนะฮะ เพราะฉะนั้นเราชิงความได้เปรียบของเกมฮะโอเคฮะฝั่งเราได้เซอร์เทอร์มาเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ Ant-Man นะฮะที่ผมเล่นมานะฮะก็เล่นยังไม่ถึง10ตาเลยนะผมก็หัดเล่นเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมีบางเกมนะที่แบบเล่นกากจัดๆแล้วโดนด่านะก็อย่าว่าผมนะตอนนี้เราเปิด ulti ไปแล้วอีโบนี่มาเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห แจ้งเตือนขึ้นมาพอดีโอ้ย ยังไงล่ะครับโอ้โหเมื่อกี้เลยไม่รู้เรื่องเลยนะฮะว่ายังไงต่อพี่กัปตันอเมริกาวนกลับมาสิครับมาต้อนรับพี่กัปตันอเมริกาโอเคครับพี่ชั่นเก็บกัปตันอเมริกาไปได้นะฮะ และเซอร์เทอร์นะฮะที่เราเก็บมานะอยู่เลนบนเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเอาป้อมแล้วนะฮะเพื่อสร้างความได้เปรียบสุดๆนะเพราะมีโอกาสที่เราจะจบเกมไม่ได้นะพี่ฮักเข้ามาทุ่มนะฮะและเราก็ขยายร่างไปซัดหมัดหนักไปโดนใครป่ะไม่รู้แองเจิลไม่โดนนะฮะโอ้แต่แองเจิลตายไปแล้วพี่กัปตันอเมริกาอยู่ตรงนี้กระทืบเลยนะฮะกระทืบรอนะฮะ ulti ไปแล้วนะฮะร่างใหญ่หมดแล้วร่างใหญ่หมดต่อร่างเล็กครับผมร่างเล็กโอ้โหโดนตึงไว้จาก Invisible Woman ฮะและฝั่งเราก็เก็บไปได้ทั้งหมด3ตัวนะจาก fight นี้นะ โอ้ยจบไม่ได้นะฮะโอ้โหฝั่งเรานะตายไป3ตัวนะฮะ และฝั่งเรานะก็มารวมตัวเอาเซอร์เทอร์ครั้งที่2นะดูเหมือนว่าฝั่งเขานะจะไม่ได้มาขัดขวางนะก็น่าจะได้ไปง่ายๆนะฮะ ตอนนี้เรียกเซอร์เทอร์มาแล้วนะฮะทางด้านบนนะฮะและเพื่อนเราจะโดนหรือเปล่าโอ้โห จะมีบวกหรือเปล่าครับรอเซอร์เทอร์ก่อนครับเพื่อนรอเซอร์เทอร์ก่อนอย่าเพิ่งบวกอ้าวเจอใครเอ่ยต้อนรับ Invisible Woman นะครับผม ได้แค่ครึ่งหลอดนะจะตายหรือเปล่าพี่วิชั่นยิงโอเคครับสวยงามครับเก็บ Invisible Woman ได้นะฮะ เอาละเปิด ulti ขู่ไว้ก่อนแล้วนะฮะเข้าไปกลางวงนะฮะแปลงเป็นนักรบจิ๋วก่อนฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะพอนักรบจิ๋วหมดนะเตรียมตัวขยายร่างครับขยายร่างโดนพี่กัปตันอเมริกาตัวเดียวก็เอาครับผมโอเควิชั่นเก็บกัปตันอเมริกาไปได้แล้วก็กระทืบต่อเลยฮะเราไปบู๊กันต่อเลยครับโอ้โห สงสัยจะจบเรียบร้อยครับผม ก็ราชัน5ดาวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ5ดาวแล้ว <laughs> อยากจะลงไปที่เดิมอยากจะลงไปที่สตาร์ โดนด่าก็หลายเกมนะครับผมอย่างที่บอกราชันเขา skill พิเศษคือปากจัดครับปากจัดทุกคนเลยนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะแล้วเดี๋ยว part หน้าได้เล่นเป็นตัวอะไรเจอกันครับผมสวัสดีครับ
The party's gonna be on tonight. We're gonna make it happen, y'all. We're gonna make you feel right. We're gonna work until it feels the same. We're gonna show the party people that we got game. Chilling with my boys and I'm on the air, on the radio, rocking like I just don't care. 'Cause when it comes down to it, we gonna make it happen.